ปี 2030 ในขณะที่โลกความเป็นจริงของเรากำลังตื่นเต้นกับ AI หรือรถยนต์ไฟฟ้า แต่ในจักรวาลของ Sigma Team มนุษยชาติได้ก้าวข้ามเส้นศีลธรรมไปไกลกว่านั้น ทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่ Magma Energy Corporation คุณสังเกตความผิดปกติไหม บริษัทนี้มีชื่อว่า Energy Corporation บริษัทพลังงาน แต่สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นั้น กลับไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์หรือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แต่คือ Bioengineering หรือวิศวกรรมชีวภาพ คำถามน่าสนใจก็คือ ทำไมบริษัทพลังงานถึงสนใจการตัดต่อพันธุกรรม ทฤษฎีแรก พวกเขาอาจมองว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือแบตเตอรี่ที่มีชีวิตเหมือนใน The Matrix หรือทฤษฎีที่น่าเป็นไปได้มากกว่าคือแมกมาคือภาพสะท้อนของทุนนิยมที่ไร้การควบคุม พวกเขาไม่ได้ขายพลังงานไฟฟ้า แต่พวกเขากำลังขายพลังงานแห่งสงคราม ตามบันทึกที่เหลืออยู่ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเซลล์เอเลี่ยนจากอุกกาบาตลึกลับ แทนที่พวกเขาจะกักกันมันไว้ศึกษา หรือแจ้งเตือนภัยระดับโลก พวกเขากลับทำในสิ่งที่มนุษย์ผู้มีความมั่นหน้าทำกันเสมอ นั่นคือการเอามันไปผสมกับ DNA ของสัตว์บนโลก กบ ไดโนเสาร์ แมงมุม แรด ลองจินตนาการการประชุมบอร์ดบริหารของแมกมาดู ท่านครับ เราเจอสสารต่างดาวที่อาจล้างโลกได้ เราควรทำยังไง อ๋อ ก็ลองมันเนี่ย เอาไปฉีดใส่กบดูสิ ผมอยากรู้ว่ามันจะกระโดดสูงขึ้นไหม นี่ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาดนะครับ แต่มันคือ hubris หรือความหยิ่งผยอง ที่คิดว่าตัวเองนั้นสามารถควบคุมธรรมชาติได้ พวกเขาคิดว่าการผสมเซลล์เอเลี่ยนที่ทรงภูมิปัญญาเข้ากับสัญชาตญาณดิบของสัตว์เดรัจฉาน จะทำให้ได้ทหารที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่พวกเขาได้มาจริงๆ คือระบบนิเวศแห่งความตาย ที่กำลังเปลี่ยนห้องทดลองนี้ให้กลายเป็นบุฟเฟ่ต์เนื้อมนุษย์แบบ all you can eat และนั่นนำเราไปสู่ความผิดพลาดข้อที่ 2 ที่ร้ายแรงกว่าการสร้างพวกมันขึ้นมา นั่นคือการประเมินสติปัญญาของพวกมันต่ำไป ถ้าความเย่อหยิ่งคือเชื้อเพลิง teleporter เครื่อง teleport ก็คือไฟแช็กที่จุดระเบิดหายนะครั้งนี้ ใน lore ของ Alien Shooter บอกไว้ชัดเจนว่า The aliens plan to escape using a teleporter เอเลี่ยนวางแผนหนีโดยใช้ teleport ประโยคนี้เปลี่ยนบริบทเกมไปอย่างสิ้นเชิง และมาคิดว่าพวกมันเป็นแค่สัตว์ประหลาดคลั่งเลือดไร้สมอง แต่เดี๋ยวพวกมันวางแผน ซึ่งหมายความว่าไอ้กบกลายพันธุ์พวกนี้เข้าใจระบบควอนตัมฟิสิกส์เลยนะ มารู้วิธีแฮกระบบขนส่งมวลสารของแมกมา นี่ไม่ใช่แค่การทดลองชีวภาพที่ผิดพลาด แต่มันคือการปฏิวัติของชนชั้นแรงงานต่างดาว พวกมันไม่ได้แค่พยายามจะแหกกรงขัง แต่มันกำลังยึดโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อกระจายเผ่าพันธุ์แต่ภารกิจของคุณ ตัวเอกผู้เงียบขรึม ไม่ใช่การมาซ่อมแซมหรือปิดระบบ แต่คือการทำลายล้าง ทุกครั้งที่คุณระเบิด teleporter ทิ้ง มันคือสัญลักษณ์ของการยอมรับความพ่ายแพ้ทางเทคโนโลยี เราสร้างประตูสู่พระเจ้า แต่ปีศาจกลับเดินออกมา ทางออกเดียวคือการถล่มประตูนั้นทิ้งซะ ตลอดการเล่นเราสังหารเอเลี่ยนไปเป็นพันเป็นหมื่นตัว กระสุนนับล้านนัดถูกใช้ไปเพื่อ clean up ความผิดพลาดนี้ ตัวเอกของเราเดินลึกเข้าไปในความมืดทำลายรังสุดท้าย และคิดว่าตัวเองนั้นคือฮีโร่ผู้กอบกู้โลก แต่แล้ว Sigma Team ก็ตบหน้าเราฉาดใหญ่ด้วยฉากจบนี้ กบตัวเดียว ความพยายามทั้งหมด ระเบิด C4 ทุกก้อน ปืนกล minigun ราคาแพงยับ ไร้ความหมายทันทีเพราะกบตัวเมียเพียงตัวเดียวที่รอดไปได้ ในทางชีววิทยานี่คือหายนะ เพราะสัตว์กลายพันธุ์พวกนี้อาจมีภาวะสืบพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศ หรือมันอาจจะท้องอยู่ก่อนแล้ว กบตัวน้อยตัวนี้คือ Butterfly Effect ที่มีขา มันคือบทพิสูจน์ว่าไม่ว่ามนุษย์จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าแค่ไหน หรือมีปืนใหญ่เท่าไหร่ สุดท้าย ชีวิตจะมีหนทางของมัน แม้ว่าชีวิตนั้นจะเป็นกบเอเลี่ยนที่จะมาแดกหัวเราในภาคต่อไปก็ตามนะ 6 เดือนผ่านไป หลังจากที่เราคิดว่าได้กอบกู้โลกไว้แล้วในภาคแรก ภาคเสริม Fight for Life ก็เปิดฉากขึ้น ชื่อภาคนี้เนี่ยฟังดูเหมือนแคมเปญรณรงค์รักษาสภาพแวดล้อมเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วมันคือ Fight for Survival ของมนุษยชาติที่จนตรอกต่างหาก ตัวเอกของเราได้รับภารกิจให้กลับไปที่เดิมนะครับ Laboratory แห่งความตายที่ควรจะถูกปิดตายไปแล้ว และทำไมต้องกลับไป คำตอบคือไวรัส มนุษย์ยังคงเชื่อมั่นใน Silver Bullet หรือกระสุนเงินนัดเดียวจบ เราคิดว่าถ้าปืนไม่อยู่ สงครามชีวภาพก็จะช่วยเราได้นะครับ แผนคือการกู้คืนไวรัส เพื่อไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนฟังดูเป็นแผนที่ฉลาดเนาะใช้พิษต้านพิษเนี่ย แต่เมื่อเราฝ่าดงตีนลงมาถึงชั้นลึกที่สุดเพื่อจะเอาไวรัส เกมก็ตบหน้าเราอีกครั้ง ไวรัสนั้นถูกทำลายไปแล้ว ตรงนี้ถ้าเราวิเคราะห์ลึกซึ้งเกมนี้เราต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับ มันบอกอะไรเรา 1. เอเลี่ยนพวกนี้หรือว่าไวรัสคือภัยคุกคาม และทำลายมันทิ้งแต่ว่ามันฉลาดกว่านักวิทยาศาสตร์แมกมาซะอีกอันเนี่ย 2. หรือว่าธรรมชาติปฏิเสธทางลัด มนุษย์พยายามใช้วิทยาศาสตร์หรือไวรัสเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากวิทยาศาสตร์หรือเอเลี่ยน มันเหมือนกับคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิต และพยายามแก้ปัญหาที่การสมัครบัตรเครดิตใหม่มารูดโปะ สุดท้ายภารกิจ Fight for Life จึงล้มเหลวในเชิงกลยุทธ์โดยสิ้นเชิง ไม่มีไวรัส ไม่มียารักษา สิ่งเดียวที่ทำได้คือ brute force ใช้กำลังเข้าหักหาญ เราชนะศึกครั้งนี้ได้ ไม่ใช่เพราะความฉลาด แต่เพราะเรามีกระสุนเยอะกว่าพวกมันแค่นั้นเอง บทสรุปของภาคนี้บอกว่ากองทัพเอเลี่ยนถูกบังคับให้ถอยร่นไป ถอยร่นนะ ไม่ใช่พ่ายแพ้ พวกมันแค่ถอยไปตั้งหลัก เพื่อรอวันที่มนุษย์จะทำพลาดครั้งต่อไป ซึ่งแน่นอนแมกมาไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะครับ ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ความบ้าคือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆและคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง ถ้าไอน์สไตน์ได้เห็นภาพ The Experiment เขาคงจะลุกจากหลุมศพ และมาตบกระบาลบอร์ดบริหารแมกมาอย่างแน่นอน เพียงไม่กี่วันหลังจากความล้มเหลวในภาค Fight for Life นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะมั้งของตัวแมกมาเนี่ย ก็ปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิดนะครับ เอ้ยในเมื่อเอเลี่ยนมันเก่งนัก เราก็สร้างสัตว์ประหลาดของเราไปสู้กับมันสิ ขอนำให้รู้จักกับ Mutant Dinosaurs และ Acid Bat ตรรกะก็คือกเราสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างไดโนเสาร์บวกพันธุกรรมใหม่ แต่กลายเป็นผู้พิทักษ์โลก นี่มัน แผนการสไตล์ก็อดซิลล่าชัดๆนะครับ หนามยอกเอาหนามบ่ง แต่ปัญหาก็คือหนามอันใหม่นี้มันดันใหญ่กว่า คมกว่า และคุยไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็เดาไม่ยากนะครับ Creature Go Berserk สัตว์ประหลาดคลุ้มคลั่ง แต่ที่พวกมันจะช่วยเราสู้เอเลี่ยน พวกมันมองว่ามนุษย์นี่แหละคือช่องว่างที่เคี้ยวง่ายที่สุด ก็เลยแปลว่าตอนนี้ตัวเอกของเราต้องรับศึกสองด้าน เอเลี่ยนเจ้าเก่า และสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแมกมา นี่คือจุดสูงสุดของ Frankenstein Complex สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อรับใช้หรือปกป้อง กลับหันมาทำลายผู้สร้างเสมอ แมกมาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากภาคแรก ความหยิ่งผยองของพวกเขาพัฒนาระดับขึ้นไปขั้นหนึ่ง จากการสำรวจในภาคแรก สู่การควบคุมในภาคเสริม และจบลงที่ความโกลาหลสมบูรณ์แบบ และตอนจบของภาคนี้ก็คือตลกร้ายที่ขำไม่ออกนะครับ เราเนี่ยช่วยนักวิทยาศาสตร์ที่รอดชีวิต โอเค ก็เป็นเรื่องดี แต่สิ่งที่เราทำต่อจากนั้นก็คือ เก็บตัวอย่าง DNA กลับไป เอ้า เรายังจะเก็บมันไปอีกเหรอเพื่อเอาไปสร้าง Super Mutant Dinosaur 2.0 ในปีหน้าเหรอ นี่คือบทพิสูจน์ครับว่าศัตรูแท้จริงในเกมนี้ไม่ใช่เอเลี่ยน ไม่ใช่ไดโนเสาร์ แต่คือความโง่เขลาของมนุษย์ที่วนลูปไม่มีที่สิ้นสุด อ่ะพักเรื่อง DNA กับสัตว์ประหลาดไว้ก่อน เคยสงสัยไหมว่าทำไมห้องทดลองลับสุดยอดใต้ดิน ที่เต็มด้วยสัตว์ประหลาดกินคนถึงมีเงินสดตกอยู่เกลื่อนกลาดนะครับยังต้องมีข้ออีกวะ เราพูดถึงเงินดอลลาร์แบบฟ่อนๆที่หล่นออกมาจากกล่องไม้ หรือบางทีก็วางอยู่ข้างศพ ทฤษฎีที่ 1 นักวิทยาศาสตร์แมกมาแม่งรวย และชอบพกเงินสดมาทำงานนะครับหรือจะเอาไว้ใช้ติดสินบนเอเลี่ยน ทฤษฎีที่ 2 หรือนี่คือ Death Benefit เงินประกันชีวิต ที่บริษัทเนี่ยจ่ายให้พนักงานล่วงหน้า ก่อนที่จะโดนกบกินหัว แต่สิ่งที่พีคกว่าคือร้านค้านะครับ กลางดงนรกแตกแบบนี้ยังมีใครบางคนหรือระบบอัตโนมัติ มาตั้งร้านขายปืน ขายเกราะ ขายกระสุน และที่สำคัญมันรับเงินสด สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงโลกภายนอกของเกม Alien Shooter นี่น่าตกใจนะครับ มันบอกเราว่าแม้ในยามวิกฤตล้างโลก ทุนนิยมก็ยังคงทำงานอย่างแข็งขัน ลองคิดดูดิ แมกมาจ้างเรามาเคลียร์ปัญหา แต่แทนที่ใช้ปืนเราฟรีๆเพื่อให้งานจบไว พวกเขาก็บอกว่า เอ้าอยากได้ปืนเทพเหรอ ซื้อมาดิ นี่คือ The Economy of Death อย่างแท้จริง บริษัทไม่ได้ต้องการแค่กำจัดเอเลี่ยน แต่ต้องการกำไรจากกระบวนการการกำจัดด้วย กระสุนทุกนัดที่คุณยิงคือรายได้ของแมกมายิ่งคุณฆ่าเยอะ คุณยิ่งรวย คุณยิ่งซื้อปืนแพง บริษัทนี้ก็ยิ่งได้เงินกลับคืนไป ในจักรวาลนี้ชีวิตแม่งราคาถูก แต่ความตายคือสินค้าแม่งโคตรแพง และตัวเอกของเราคือลูกค้าชั้นดี VIP เลยนะ ที่เสพติดการช้อปปิ้งอาวุธ เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนเป็นศพของเอเลี่ยน บางทีแล้วเอเลี่ยนอาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับใบเสร็จค่ากระสุน ที่เราต้องจ่ายไปทั้งหมดก็ได้ จากกบตัวแรกในหลอดแก้ว สู่สงครามล้างผลาญ สู่สงครามล้างผลาญที่ไม่มีวันสิ้นสุด Alien Shooter อาจดูเหมือนเป็นแค่เกมยิงเอามันในสายตาคนทั่วไป แต่ถ้าเรามองผ่านแว่นขยายแห่งการวิเคราะห์เกินจริงนะครับ <laughs> เราเห็นปรัชญาที่ Sigma Team คงไม่ได้ตั้งใจจะพยายามกระซิบบอกกับเราเท่าไหร่นะครับ บทเรียนที่ 1 Control is an illusion การควบคุมคือภาพลวงตา แมกมาพยายามควบคุมพันธุกรรม ควบคุมมิติเวลา และควบคุมธรรมชาติ แต่ทุกครั้งที่พยายาม ธรรมชาติจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่มากกว่าเดิมเสมอ ยิ่งมนุษย์พยายามทำตัวเป็นพระเจ้า เรายิ่งกลายเป็นปีศาจในสายตาของธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น บทเรียนที่ 2 The Cycle of Futility วงจรแห่งความไร้ค่า เราสู้ เราชนะ เราเก็บตัวอย่าง DNA และเราก็เริ่มใหม่ มันคือตำนานของซิซิฟัส ที่ต้องเข็นครกขึ้นภูเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ละทิ้งความโลภและความรุนแรง สงครามนี้ก็จะไม่มีวันจบ ท้ายสุดแล้วจุดจบของมนุษยชาติในสายตาของ Sigma Team อาจไม่ใช่การถูกเอเลี่ยนกินจนหมดโลก แต่มันคือการที่เราขังตัวเองอยู่ในกรงขังแห่งความผิดพลาดซ้ำซากเราสร้างปีศาจขึ้นมาสู้กับมัน และเก็บชิ้นส่วนมันเอามาสร้างใหม่ วนเวียนไปจนกว่าแสงไฟดวงสุดท้ายในห้องทดลองนั้นจะดับลง แต่นั่นแหละคือความสยองขวัญที่แท้จริงของ Alien Shooter ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการ Over Analyze นะครับเป็นการมโนไปเรื่อยแหละ นี่มันเกมยิงเอามันนะครับ เพียงแค่มีstory เอาไว้ประดับเฉย